สวัสดีค่ะทุกคนแหมปีนี้เนี่ยเร็วกันมาก ๆ เลยนะคะ เผลอแป๊บเดียวอาทิตย์ที่ สาม กันแล้วนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าอาทิตย์ที่ สาม เนี่ยเราก็จะมากับ episode ที่ สาม ของ Token of the Day ในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะคะ วันนี้เนี่ยแทนนี่มีเหรียญหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจมาก ๆ ปกติเนี่ยเวลาเพื่อน ๆ จะยืมเงินใคร หรือจะยืมเงินสถาบันการเงินไหนเนี่ยเราก็ต้องวางหลักประกันนะคะ เพื่อเป็นการประกันว่าเราจะตั้งใจคืนเงินนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยโปรเจกต์เหรียญเหรียญหนึ่งเขามากับคอนเซปต์ที่บอกว่าเขาให้ยืมเงินโดยที่เราไม่ต้องการการวางหลักประกันจากคุณเลยนะคะ น่าสนใจมาก ๆ ทีเดียวนั่นคือโปรเจกต์ที่ชื่อว่า AAVE นั่นเองค่ะ AAVE หรือว่า AAVE Protocol เนี่ยนะคะ ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็สร้างอยู่บนเครือข่าย Ethereum ชื่อเดิมเนี่ยเขาคือ ETHLend นะคะ ก่อนที่จะ rebrand นะคะเป็น AAVE ในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งโปรโตคอลนี้เป็น Decentralized Finance นะคะ ที่ถือเป็นแพลตฟอร์มที่ทุกคนเนี่ยสามารถกู้ยืมเงินได้นะคะ ฝากเหรียญเพื่อรับดอกเบี้ยหรือว่ายืมเหรียญก็ได้เช่นกันนะคะ โดยให้สินทรัพย์ดิจิทัลอื่นเนี่ยเป็นตัวค้ำประกันโดยที่ไม่ต้องผ่านธนาคารกันเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเหรียญ AAVE เนี่ยก็จะสามารถเป็น governance token ของโปรเจกต์ AAVE ได้อีกด้วยนะคะ โดยที่ผู้ถือ AAVE เนี่ยจะสามารถโหวตการตัดสินใจสำคัญของโปรเจกต์ได้นะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถนำเหรียญ AAVE เนี่ยไป stake ใน safety module เพื่อค้ำประกันความปลอดภัยของระบบ แล้วก็แลกเป็นดอกเบี้ยหรือรางวัลพิเศษได้อีกด้วยนะคะ หนึ่งในเทคโนโลยีที่น่าสนใจของแพลตฟอร์ม AAVE เนี่ยคือบริการการกู้ยืมอย่างรวดเร็วหรือว่า Flash Loans นั่นเองนะคะ ซึ่งนับเป็นเทคโนโลยีที่แก้จุดอ่อนของแพลตฟอร์มการเงินที่กระจายศูนย์ที่ยังขาดฟีเจอร์แบบนี้อยู่นะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความสะดวกสบายขึ้นเยอะมากๆเลย นอกจากนี้เนี่ยการยืมใน AAVE เนี่ยสามารถสลับระหว่างอัตราดอกเบี้ยแบบคงที่หรือว่าแปรผันได้นะคะ โดยอัตราคงที่เนี่ยสามารถให้ความแน่นอนกับเงินทุนของคุณได้นะคะ แล้วก็อัตราที่ผันแปรเนี่ยอาจจะมีประโยชน์ทางด้านสถานการณ์ อย่างเช่น แบบกรณีที่ผู้กู้ยืมคิดว่าราคาจะลงในอนาคตอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าสามารถ customize ได้ตามสถานการณ์ของการเงินของเราเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถูกกำหนดโดยอัลกอริทึมนะคะ ตามความต้องการของสินทรัพย์ใน pool เพื่อให้เกิดความสมดุลนะคะ ระหว่างผู้กู้แล้วก็ผู้ถูกกู้นั่นเองค่ะ ปัจจุบันเนี่ย total supply ของ AAVE เนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้านเหรียญนะคะ แล้วก็มี circulating supply เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง ล้านเหรียญนะคะ ก่อนปิดคลิปกันไปเนี่ยก็แน่นอนนะคะว่าต้องมีกิจกรรม Learn to Earn ค่ะ สองร้อย ท่านแรกที่ตอบคำถามครบทุก ห้า ข้อบน BinanceTH Survey นะคะ สามารถรับไปเลยนะคะ เหรียญ AAVE มูลค่า สองร้อย บาทนั่นเองค่ะ มาร่วมกิจกรรมสนุกๆกับเรากันเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน episode หน้า บ๊ายบายค่ะ
คำเตือน คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้